สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออโต้คาร์แลนด์ช่องที่จะพาทุกคนไปรู้จักกับรถยนต์ รถถังและยานยนต์ทางทหารที่น่าสนใจจากทั่วโลก วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถถังหนักที่ถือว่าเป็นตำนานของสหภาพโซเวียต นั่นก็คือ IS-7 รถถังที่สร้างชื่อเสียงด้วยการออกแบบสุดล้ำยุคในสมัยหลังสงครามโลกครั้งที่สองและยังคงถูกพูดถึงจนถึงปัจจุบัน รถถัง IS-7 หรือชื่อเต็มว่า Object 260 นั้นเป็นรถถังหนักที่ถูกออกแบบและพัฒนาขึ้นในปีค.ศ. ศาลา 1945 ถึง 1948 โดยวิศวกรโซเวียตต้องการสร้างรถถังที่ทรงพลังที่สุด มีเกราะป้องกันที่หนาแข็งแรง และอาวุธที่ทำลายล้างสูงจุดมุ่งหมายหลักคือเพื่อให้สามารถเผชิญหน้ากับรถถังหนักของฝ่ายตะวันตกได้อย่างไม่เกรงกลัว และที่สำคัญคือเป็นการสร้างความมั่นใจว่ากองทัพแดงจะครองความเหนือชั้นในสนามรบ รูปร่างของ IS-7 ถือว่าทันสมัยมากในยุคนั้นตัวถังมีการออกแบบให้มีมุมเอียงของเกราะที่ช่วยในการสะท้อนกระสุน ลดโอกาสการเจาะทะลุจากปืนต่อต้านรถถัง เกราะด้านหน้าหนามากกว่า 150 มิลลิเมตร ส่วนเกราะด้านข้างและด้านหลังก็ถูกเสริมให้แข็งแรง จนทำให้มันกลายเป็นรถถังที่ยากต่อการทำลาย อาวุธหลักของ IS-7 คือปืนใหญ่ขนาด 130 มิลลิเมตร S-70 ซึ่งมีพลังทำลายสูงมากสามารถยิงกระสุนเจาะเกราะได้ไกลและแม่นยำ ปืนนี้ยังถูกพัฒนามาจากปืนเรือรบทำให้มีกำลังการยิงเหนือกว่ารถถังส่วนใหญ่ในยุคนั้น นอกจากปืนใหญ่แล้ว IS-7 ยังติดตั้งปืนกลอีกหลายตำแหน่ง รวมถึงปืนกลต่อต้านอากาศยานที่ช่วยเพิ่มความสามารถในการต่อสู้ทั้งภาคพื้นดินและภาคอากาศ น้ำหนักรวมของ IS-7 อยู่ที่ประมาณ 68 ตัน ซึ่งถือว่าหนักมากแต่ก็ถูกขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซล V12 กำลัง 1,050 แรงม้า ทำให้สามารถวิ่งได้เร็วสูงสุดราว 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าเร็วมากเมื่อเทียบกับรถถังหนักคันอื่น ๆ ในช่วงเวลาเดียวกัน ถึงแม้ว่า IS-7 จะมีสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมและการออกแบบที่ล้ำสมัย แต่ก็ไม่ได้ถูกนำเข้าสู่สายการผลิตจำนวนมาก ปัญหาหลักคือค่าใช้จ่ายที่สูงและความยุ่งยากในการบำรุงรักษา อีกทั้งน้ำหนักที่มากทำให้ไม่เหมาะสมกับโครงสร้างสะพานและเส้นทางการขนส่งในสหภาพโซเวียตในเวลานั้น ส่งผลให้โครงการถูกยกเลิกไปในที่สุด เหลือเพียงรถต้นแบบไม่กี่คันเท่านั้นที่ถูกสร้างขึ้น ปัจจุบันรถถัง IS-7 จึงกลายเป็นสิ่งหายากที่สามารถพบเห็นได้ในพิพิธภัณฑ์ทหารบางแห่งของรัสเซีย เช่นที่คูบินกาแทงมิวเซียมซึ่งเก็บรักษารถถังต้นแบบเอาไว้ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาและชื่นชม ถือว่าเป็นสมบัติชิ้นสำคัญที่สะท้อนถึงความพยายามและความทะเยอทะยานของโซเวียตในยุคสงครามเย็น ในส่วนของราคาหากมองในเชิงประวัติศาสตร์ รถถัง IS-7 ไม่ได้มีการขายออกมาในตลาดทั่วไปเหมือนรถถังบางรุ่น เนื่องจากเป็นเพียงต้นแบบเท่านั้น แต่ถ้าจะประมาณการมูลค่าในปัจจุบัน หากมีการนำมาประมูลในตลาดสะสมยานยนต์ทหารหายาก ราคาของมันอาจสูงถึงหลายสิบล้านบาท หรือประมาณ 2-3 ล้านเหรียญสหรัฐขึ้นอยู่กับสภาพและความสมบูรณ์ของตัวรถ ซึ่งแน่นอนว่าเป็นราคาที่นักสะสมและพิพิธภัณฑ์บางแห่งยอมจ่ายเพื่อครอบครองประวัติศาสตร์อันล้ำค่านี้ สิ่งที่ทำให้ IS-7 น่าสนใจไม่ใช่เพียงเรื่องพลังการยิงหรือเกราะที่แข็งแกร่ง แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ขององค์การพัฒนาเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำและความมุ่งมั่นที่จะครองความเหนือกว่าของสหภาพโซเวียต แม้ว่ามันจะไม่ถูกนำมาใช้งานจริงในสนามรบ แต่เรื่องราวของมันก็ยังคงถูกเล่าขานและเป็นแรงบันดาลใจให้กับการออกแบบรถถังในยุคต่อมา เมื่อมองย้อนกลับไปรถถัง IS-7 ถือเป็นตำนานที่ยังมีชีวิตอยู่ในโลกของนักประวัติศาสตร์และคนรักยานเกราะ มันไม่ใช่เพียงแค่เครื่องจักรสงคราม แต่ยังเป็นผลงานทางวิศวกรรมที่สะท้อนถึงความคิดสร้างสรรค์ ความทะเยอทะยานและความกล้าทดลองของโซเวียตในยุคนั้น ถ้าทุกคนชอบเรื่องราวเกี่ยวกับรถถังและยานยนต์ทางทหารแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องออโต้คาร์แลนด์ของเราขอบคุณที่รับชมและไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า I see you next video.